กองบังคับการควบคุมที่ หนึ่ง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สองสิบเอ็ด พร้อมด้วยปกครองอำเภอบ้านแพง สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านแพง สถานีเรือบ้านแพง หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตนครพนม หมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสามเจ็ด ร่วมกันตรวจยึดพืชกัญชาไม่ผ่านพิธีการศุลกากร ซึ่งหน่วยได้รับทราบจากแหล่งข่าวราษฎรในพื้นที่ ว่ามีการลักลอบทำผิดกฎหมาย โดยการนำเข้าสิ่งของผิดกฎหมายจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาในเขตพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย หน่วยจึงได้จัดชุดปฏิบัติการประจำพื้นที่ ชปที่ สอง ทำการเฝ้าตรวจ เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิด ตามพรบยาเสพติด และพรบศุลกากร พื้นที่จุดเสี่ยง จุดเพ่งเล็งตามภาพข่าว บริเวณริมตลิ่งแม่น้ำโขง บ้านดอนแพง หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ในวันที่ สิบ กรกฎาคม หกแปด เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที กพที่ทำการเฝ้าตรวจ ได้ตรวจการพบเรือหาปลาต้องสงสัยจำนวนหนึ่งลำ แล่นเรือมาจากฝั่งสปป.ลาว มายังฝั่งไทย ขับวนเลียบตลิ่งไปมา มีกระสอบสิ่งของต้องสงสัยอยู่บนเรือ และมีรถยนต์ขับมาจอด ใกล้กับจุดที่กพของหน่วยทำการเฝ้าตรวจอยู่ จากนั้นเรือลำดังกล่าวได้แล่นเข้ามาจอดตรงพื้นที่ และมีบุคคลบนเรือทำการยกสิ่งของขึ้นมาบนฝั่ง และรีบขับเรือกลับไปยังฝั่งสปป.ลาวอย่างรวดเร็ว กำลังพลของหน่วยจึงเข้าทำการตรวจสอบสิ่งของต้องสงสัย พบเป็นพืชกัญชาแห้งแบบอัดแท่งจำนวนสองกระสอบ ไม่ผ่านพิธีการศุลกากร จึงได้ดำเนินการขนย้ายมายังกองบังคับการกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อทำการตรวจสอบและตรวจนับอย่างละเอียดอีกครั้ง สามารถตรวจยึดของกลางจำนวนหนึ่งรายการ พืชกัญชาแห้ง แบบอัดแท่ง จำนวนสองกระสอบ น้ำหนักรวม แปดสิบสอง กิโลกรัมต่อแท่ง หน่วยได้ประสานหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ร่วมบันทึกภาพผลการตรวจยึดของกลางดังกล่าว เรียบร้อย ของกลางทั้งหมด หน่วยได้นำส่งสภ.บ้านแพง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป